อะไรนะ
สวัสดี
<laughs> มาตกปลาอีกเนาะ แค่เบ็ดเราเบ็ดเล็กๆ ตกปลาช่อน จากทริปที่แล้วได้มาหกห้าแต้มห้าแต้มหกแต้มห้าแต้มนะครับ หกแต้มเมื่อวันก่อน วันก่อนได้ตัวแต้มหนึ่ง นู่นขึ้นตรงนู้น แต่เมื่อวานก็ได้ห้าแต้ม วันนี้จะได้กี่แต้มครับ
แต้ม
วันนี้จะได้กี่แต้มตกปลาช่อนเนาะนี่นี่ขึ้นอีกแล้วตรงนี้ เดี๋ยว
หนึ่ง
ทุบเหยื่อก่อนครับ นี่เอาหอยขม
ได้หกแต้ม ได้หกอันนะ
เอาหอยขมมาตกเนาะ นู่น มีรถคันนั้นเขาจะมาตกอีกหรือเปล่า เราไม่มีเหยื่ออะไร นู่น ตาคนนั้นเขาจะมาตกปลาอีกแล้ว นี่ ทุบอ่ะ หนึ่ง ทุบเอาเฉพาะหัวมันเนาะ หัวตัว เนื้อนั่นแหละ หก หอยหก จะได้กี่แต้มไปติดตามครับเดี๋ยวขออนุญาตทุบแล้วก็ไปตกดูเนาะ เราก็ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาเนาะให้หลานวายุถือกล้องดู ว่าจะมาไหมเวลาติด จะได้ยกให้ดูเนาะ กดอะไรกดแล้วกดอีกกดเลยกดอีกอะไร
ก็ไม่รู้ไง
ถ่ายวิดีโอสั้น นั่นนั่นนั่น วับนี่ไง ตก นี่นี่นู่นนู่นนู่นปลาไปดูปลา
นี่ดิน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 ตัวหนึ่ง
สด เมื่อวานมันไม่กินเหยื่อไง วันนี้มันกินเล่นดิ ใหญ่ไหม
ดูดิ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นี่ทุกคนยาวได้แปดเซน ดี ตัวใหญ่เป็นลมเทิม นี่ ตัวใหญ่เลย นี่ตัวใหญ่เป็นเริ่มเทิมเลย นี่ดูหาง หางนี่หางมัน
ไปดูหมายนู้น ไป มาเก็บก่อน งับยังงับยัง
ยังไม่ได้นับยุกดก่อนเลย
ให้มันงับ ปึ้ง
อ๋อ
มันกลืนยังไหน ไหนตัวมัน ร้อนก็ร้อน
เห็นเงาไหมล่ะ
นั่นนั่นนั่นเงามัน
มันจะกินบ่
มันกินแล้วกินแล้ว ใช่ป่ะ มองไม่เห็น
เราได้สองตัวแล้ว
ไหน
ก็ที่ลุงดักอยู่ที่ลุงตกอยู่ไง
มันยังไม่ได้กินเหยื่อ จะได้ได้ไง เห็นมันลอยไหมนั่น ร้อนก็ร้อนด้วย ทำไม ไหนหาย ปลาหายเลย
เห็นเงามันปะล่ะเงามันอะ
มันไม่งับเหยื่อ
เงามันก็อยู่แถวๆนั้น ยังเห็นแต่เงา
มันยังไม่งับเหยื่อ
วาย ไม่ไปตกตรงนู้นเราตรงนู้นมีต้นมีล้มด้วย มีต้นด้วย
หายปลาตัวนั้น มันยังไม่ลอยขึ้นเลย
มันกินอยู่เปล่า
พักกล้องก่อน
ฮะ
เก็บกล้องมากได้แค่ตัวเดียวเทใส่ เออ ร้อนร้อน ร้อนมากเลยพักก่อน ไปล่ออยู่ตรงนู้น ตัวแค่นี้แหละแต่มันไม่กินเหยื่อ ตัวเล็ก นานๆมันกินไป เดี๋ยวพักก่อนครับ เร็วเร็วเร็วเออยืนอยู่นั่นแหละ หนึ่งสองสามปุ๊บ นู่นดู นู่นนู่นเออไปดูดิใหญ่ไหม ไปอีก เห็นไหม
ไม่เห็น
แถวนั้นแหละ นี่ นี่นี่ นี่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  นี่ ดูแต่ปลาไม่เห็นกล้องไม่ดูกล้องเอ้ยนี่ มันมาไหน คือแล้วเซลฟี่กันหน่อยเร็ว ฮะ เนี่ย จับดีๆ ป๊อกปลาช่อนป๊อก <laughs> เอ้ย มันเพิ่งจะงับ วัดก็หลุดเลยขนาดนี้แหละเยอะอยู่ ไปเอาไปเก็บ กดถัง กว่าจะลอยขึ้นมาเนาะ กว่าจะลอยขึ้นมาแต่ละตัว รุ่นเดียวกันเลย สองแต้ม อืมแค่นี้แหละครับเดี๋ยวไปตกเพิ่มอีกครับ ไป แค่นี้แหละครับ เอฟ ซี ทุกคนกลับแล้ว วันนี้ได้แค่ สามแต้มเนาะ แต้มสวยๆเลย <laughs> พอได้ปนอยู่ครับ สามแต้มนี่ สามแต้มพอ
เอาสามแต้มกินสามแต้ม
เดี๋ยวไปเทดูที่บ้าน ไซส์ขนาดไหน ไปขอบคุณทุกท่านเข้ามารับชมครับ
นู่น
ตกปลาริมคลอง ด้วยเหยื่อหอย หอยก็ ลงทุนไม่เท่าไหร่หรอกแค่เหยื่อหอยเฉยๆ ถ้าเหยื่อเขียดมันจะลอยเนาะ แต่เหยื่อหอยมันจะจะจม เหยื่อหอยโยนลงไปมันก็จมเลยถ้าเหยื่อเขียดโยนลงไปอาจจะจะลอยเนาะเรายังไม่ทดลองดูเนาะ เบ็ดคันไผ่ เราไม่ได้เอาเบ็ดฝรั่งมา ลากดูเนาะ แต่ต้องหย่อน ถ้าเห็นตัวหย่อนตรงไหนก็ได้ตรงนั้นแหละ ถ้าปลาไม่เห็นเราเนาะ ก็พอได้อยู่ครับสวัสดีครับ มันๆครับผมสวัสดีครับสามแต้มสวยๆ คักบอ เอฟ ซี ทุกคน ปลาคอใหญ่ปลาคอน้อยปลาคอน้อย รุ่นนี้รุ่น ปลาช่อนป๊อก ทำปลาเกลือ นี่ปลาแดดเดียว สวัสดีครับ